อ้าวลุย ตัดโต้แปดศอกนะครับวันนี้ว่างนะครับ ปาทีมงานมาเอาป่ามาแบ่งกันกินนะครับปัดโต้มันนักลำไป แบ่งกันในหมู่บ้านเขาเนี่ยครับปัดโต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 เศรษฐกิจพอเพียงแบ่งเป็นแบบเนี้ยครับแบ่งกันกินแบ่งกันใจเอ้าดึง ปัดโตโตจะได้พ้อง เอ้ย ไอ้ยะ จัมโบ้เลยก็ เอาเอาขึ้นป้อมเป้ตาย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  เออดอแม่โคมาจกจุยดีก้า <laughs> เอา ขึ้นไปเลยเตอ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 ผมไปพี่น้องพอดอปอเตอ ลากหิมแป้ในหมันแตะหมันว่าหอเฮียเนี่ย รอบเดียวมันได้ในบุ้มแล้วนี่ดอปอเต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 อ ปลาตะเพียน ปลากาย ปลาบึกเนี่ยมันได้เดี๋ยวนี้เอาปลาบึกมาปล่อยหลายอยู่ ไว้กินแบ่งกันกินกับเจ้าบ้านเจ้าจ้องนะครับ ตั้ง เจ้าบ้านเจ้าจ้องตั้งนอกขอกนาก็เป็นแบบเนี้ยครับมีอย่างก็แบ่งกันไปเนาะ ถ้ามีเหตุแต่เหตุว่าก็แปะเอา <laughs> แบ่งกันกินแบ่งกันใจคนนั้นมีนั่นก็เอามาแบ่งกันฮื้อกันเนาะชีวิตแบบพอเพียงนะครับคนบ้านนอกเป็นแบบเนี้ยครับ ตตตตตตโอ้ ได้หลายครอบครัวเนี่ยนะครับคนสามสี่ตัวแบ่งกันไปเนาะครับเนาะอ่าตตตตตอันนี้ได้หนึ่งตัว <laughs> ฮิวเอาละเอาละเอาละแค่นี้ก็สุดยอดละปะตตตตตตตเออเออเออ ดอเออลาบก็ถ้าจะเหมาะ ปิ้งกับเกลือก็เหมาะปลาตะเพียนนี่นะตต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 ต เอาลงล่ำพอมาล่ำก็ได้ปลาดึกสักตัวเอาปลามึกขึ้นมาเด้อ นี่ก็ได้ก็ เออได้เป็นหากไม่หากต่อ ได้ก็ปลาบึก เออปลากายปลายังพวกนั้นจะลาดเดี๋ยวพอก็ได้ ปะโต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 พอก่อน ยังมาหวดเด้อเอาปลาบึกแต้วเฮ้ยโอ้ได้เห็นตัว บลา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 เอาละ หมูนั่นเอาไว้แบ่งให้เป็ดเจื้อฟ้องไว้กินโอกาสนะเนาะ ไม่ไว้พี่น้องเนาะ แบ่งกันไปคนน้อยละเล็กละน้อย อืม สุดยอดไปต้มส้มกับลวกจิ้มกับว่ากันไปเป็นอาหารเนาะ ธรรมชาติสร้างมาแบบนี้เออนักเกแต่ ตัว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 ใหญ่เหมือนกันเด้องานนี้นะ ตัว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  เอาตัวเดียวพอละเห็นสองสามตัวนั่นฟักไว้ก่อนบอดเด้อพอเด้อ เอา กินได้จัดหลายคนอะ ก้าหัวก็ต้มก็อิ่มแล้วครับนี่เพ้อเถอะเฮ้ยเกี้ยวเด้อวันละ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 สุดยอดแต่ดอกเงาจัดหลัด นี่ย้ำได้ไงดีดีนะครับนี่นะ ปะโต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  ปะโตมาพอเด้อครับเด้อพอผมนี่โซนี่ครับพี่เด้อ เออ โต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 เงา วาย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 น่ากลัวอะไร เออเออ โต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 สุดยอดครับแบ่งกันไปวันนี้ หลายบ้านหลายจ้อง แบ่งกันกินแบ่งกันใจโดพอโดปะโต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 น่ารู้ฟักบุ้งฟักอย่างหายหมดเลย กินหมดไปหมดอ่ะปะโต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 อันนี้ก็ลวก จิ้มครับจำน้ำพริกกันเองนะครับปิ้งปลาด้วยเนาะน้ำพริกสามรสแค่นี้ก็สุดยอดแล้วครับ น้ำลายปุลองกินมาก่อนเด้อสุดยอดสุดยอดส้มโจะโละแน่นี่นะ